พีท ทองเจือประกาศยกโกดังพร้อมที่ดินให้สร้างโรงพยาบาลสนามชั่วคราว สวัสดีค่ะวันนี้หญิงวันบันเทิงนะคะ มีเรื่องราวของคุณพ่อคนเก่ง พีท ทองเจือนะคะ ที่ออกมาประกาศว่าจะยกโกดังที่เพิ่งจะสร้างเสร็จพร้อมที่ดินนะคะ ให้ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวค่ะ โดยพีท ทองเจือนะคะก็ได้ประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ ว่าทีมผมมีโกดังเพิ่งทำเสร็จ พร้อมที่4 ไร่ แถวหทัยราษฎร์อยากอุทิศให้เป็นโรงพยาบาล เตียงสนามชั่วคราว ติดต่อใครได้ครับ และแคปชั่นที่ว่าช่วยกันหน่อยพวกเราไม่ทราบจะติดต่อใครดี ท่ามกลางชาวโซเชียลนะคะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย และส่งช่องทางการติดต่อให้กับคุณพีทดำเนินการต่อไปค่ะ